สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนี่ รู้จักบ่ ตุเจ้ารู้จักผักอันนี้บ่ ผักลิ้นปี่นะคะ ผักลิ้นปี่งามๆค่ะ อันนี้ก็ขึ้นเกิดเองตามธรรมชาติเด้อค่ะ เฮาก็อนุรักษ์ไว้ ไว้ ไว้กินค่ะ กล้วยหลังจากที่อันนั้นแล้วค่ะ ไว้อันใหญ่อยู่ค่ะ อืม แสงมันบ่พอปานใด อืม กล้วยข่อยขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ผักลิ้นปี่เบิ่งสะระแหน่ก็บักงามค่ะ อืม สะระแหน่กำลังขึ้นนี่ค่ะ ผักลิ้นปี่เด้อค่ะ อันนี้แหละผักลิ้นปี่ เก็บไปกินค่ะ กับน้ำพงน้ำพริกค่ะ ค่ะ นี่ผักลิ้นปี่ นี่เบี้ยกะเพราเด้อค่ะ อันนี้กะเพราต้นกะเพรากำลังขึ้นค่ะ นี่ต้นกะเพราน้อยนะคะ อันนี้กะเพราขาวค่ะ นี่นี่นี่กะเพราขาวเด้อค่ะ นี่กำลังขึ้นคือกัน เฮาก็หว่านไปนำหมู่นี้ล่ะค่ะ เวลานั้นเพิ่นก็ขึ้น เฮาก็หว่านเพิ่น เพิ่นก็ขึ้นนำค่ะ แม่น บักพริกก็เริ่มออกดอกแล้วเด้อค่ะ อันนี้ซุมปลูกใส่กระถางค่ะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่มันจะเป็นใบกรูดๆจักหน่อยค่ะ นี่เริ่มออกดอกแล้วค่ะ จ้าจ้าพาไปเบิ่งพู้น ผักสวนครัวพู้น เบิ่งผักขึ้นฉ่ายข่อยหน่วยบักงามหนึ่ง แล้วก็พู้นเบิ่งเบิ่งอิหยังพู้น เบิ่งใบบัวบกข่อย บัวบกอันนี้ บัวบกอันบ้านเฮาเลยเด้อค่ะนี่ แบบเออ แบบของบ้านนอกเฮาเลย บ่แม่นบ่บัวบกแบบที่เขาปั่นขายค่ะ หอมฉันก็ขึ้นแล้วนะคะ หอมฉันก็ขึ้นแล้ว เบิ่งสะระแหน่ข่อยแหน่พี่น้องงามบ่พู้นสะระแหน่แหม ใส่ก้อยงัวเด้อพี่น้องสะระแหน่ อืม อืม ผักเสี้ยนก็มีนะคะ ผักเสี้ยนก็ขึ้นค่ะ อืม ผักเสี้ยนเฮาก็หว่านไปนำค่ะ หอมขึ้นแล้วผักเสี้ยนก็ขึ้น นี่ค่ะก็มีอันนี้พร้อม นี่ อันนี้ก็หว่านไปนำค่ะ นี่ก็ขึ้นอีกแล้ว ดอกดาวเรืองค่ะ ช่วยไล่แมลงนะคะ ดาวเรืองช่วยไล่แมลงค่ะ จ้า นี่แหละค่ะ บักพริกเบิ่งบักพริกข่อยกำลังเป็นดอกแล้วพู้น ว่ารั่วอยู่บักพริกข่อยงามบ่พู้นพู้นเป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะ บักพริกพู้น เบิ่งเบิ่งหน่วยเบิ่งแหน่ จาบลาบอยู่ค่ะหน่วยพู้น กำลังออกดอกหน่วยพุ่มบักงามค่ะ อันนี้ขายอยู่นี่ อันนี้บักพริก อันนี้บักพริกอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้บักพริกอันตำบักหุ่งค่ะนี่ อันนั้นบักพริกตำแจ่วค่ะ อืม แต่ว่าก็ตำบักหุ่งได้คือกันค่ะ แต่ว่าอันนี้ตำบักหุ่งสิแซ่บกว่าค่ะ จ้า พามาเบิ่งผัก พู้นเบิ่งผักชีข่อย กินบ่ทันพู้นบักงามค่ะ แม่นพู้น อันบักเขือเคียข่อยก็บักอุ้มบักใหญ่เด้อค่ะ มาเบิ่งบักเขือเคียพู้น เบิ่งบักเขือเคียข่อยเป็นหน่วยแล้วพู้น เก็บบ่ทันค่ะพู้น พู้นเป็นหน่วยแล้วพู้น สุกแล้วค่ะ พู้นบักเขือเคียข่อยสุกแล้ว พู้น พู้นอันนี้ก็สุกแล้วค่ะ นี่ อุ้มบักใหญ่ค่ะ ชอบปลูกอันนี้ค่ะ บักเขือเคียค่ะ บักเขือก็เป็นหน่วยเลยค่ะ บักเขือ บักเขือฉันก็พอเก็บแล้วนะคะเนี่ย เออ ดกอยู่ค่ะพู้นหน่วยหนึ่ง พี่หน่วยหนึ่งพอเก็บแล้วค่ะ อืม พอเก็บแล้วค่ะ จ้า สิ สิพามาเบิ่งอันหนึ่ง จะมาเบิ่งสะระแหน่ข่อยพู้น สะระแหน่ข่อยงามบ่พู้น เบิ่งสะระแหน่ข่อยพู้น สะระแหน่งามคักบ่พู้น สะระแหน่ อู้ย เบิ่งสะระแหน่ข่อยพู้น อันนี้ค่ะ ต้นผักเสี้ยนค่ะ เฮาเอาไว้ถ้าเอาแนวค่ะ เป็นดอกแล้วเป็นหน่วยแล้วค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อู้ ผักสวนครัวถ่ายไปเท่าใดแฮ่งหลายค่ะ เบิ่งบ่หวาดบ่ไหวค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ